ของนักสันติวิธีนะครับเชื่อว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นหลังความรุนแรงพร้อมชี้ว่าข้อเสนอของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอาจจะเข้าข่ายล้มล้างระบอบการปกครองและการรัฐประหารนะครับก็จะทำให้ประเทศวุ่นวายอย่างหนักนะครับชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปน้ำไฟของกระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณหยุดหมดเลย
การบุกยึดสถานที่ราชการหลายแห่งของกลุ่มกปปส.ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยอ้างความชอบธรรมว่าเป็นวิธีการสันติวิธีเพื่อกดดันให้รัฐบาลยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องโดยปฏิเสธการเปิดเวทีเจรจาตามข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีนำไปสู่ความสงสัยของสังคมต่อท่าทีการชุมนุมของกปปส.ว่าท้ายที่สุดแล้วต้องการให้เกิดความรุนแรงเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอำนาจบริหารทางการเมืองหรือไม่ พลเอกเอกชัยศรีวิราชนักสันติวิธีสถาบันพระปกเกล้าระบุว่าแม้ข้อเรียกร้องที่กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเสนอมาเกี่ยวกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นในทางหลักการถือว่ามีความสอดคล้องกับสังคมไทยแต่แนวทางการชุมนุมยังมีความมุ่งหวังที่ให้เกิดความรุนแรงโดยเฉพาะการจัดตั้งสภาประชาชนและข้อเรียกร้องให้มีการปกครองระบอบอื่นซึ่งอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นการล้มล้างระบบการปกครองได้
การที่เริ่มพูดง่ายๆว่า ล้มระบอบ ในการปกครอง ก็คือประกาศเป็นการปฏิวัติโดยประชาชน นะให้ส่วนราชการทั้งหมด มาขึ้นตรงต่อ ฝ่าย มวลชน แล้วก็ให้ปฏิบัติตามที่มวลชน ปิดสถานีโทรทัศน์วิทยุแล้วให้ถ่ายทอดจากที่ตัวเองสั่งการอย่างเดียว ถ้าเผื่ออย่างเงี้ยก็เข้าเข้าข่ายที่ล้มล้างการปกครองแล้ว
นักสันติวิธีสถาบันพระปกเกล้ายังเห็นว่าการประกาศความพร้อมเปิดเวทีเจรจาของรัฐบาลร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อหาทางออกประเทศร่วมกันถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีผู้มีอำนาจพร้อมรับฟังความคิดเห็นต่างของคนอีกกลุ่มในสังคมซึ่งถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งมากกว่าการแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรงเพื่อนำไปสู่การปฏิวัติของฝ่ายทหาร
ยังไง ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าคุณจะปฏิวัติด้วยทหารคุณจะเปิดศึกสงคราม คุณจะปฏิวัติด้วยการเมืองจะมีสงครามหรือไม่มีสงครามก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายทุกรูปแบบมันจบด้วยการเจรจาหมด ไม่มีรูปแบบไหนที่จบได้ด้วยเผด็จการแล้วก็จะอยู่อย่างเผด็จการอย่างยั่งยืน ก็ดูต่อไปอนาคตของเราก็แล้วกันมันต้องจบด้วยการที่จะต้อง มา ฟังเสียงประชาชนทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเฉพาะพวก
สุดท้ายแล้วนักสันติวิธีเชื่อว่าการเจรจาเป็นหนทางเดียวที่จะหาทางออกของปัญหา แม้ว่าหนทางนี้จะถูกปฏิเสธการเจรจาจากกลุ่มต่อต้าน ที่พยายามใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาเท่านั้น และในทางหลักสากล การเจรจาถือว่าเป็นวิถีทางออกเดียว ในการแก้ไขปัญหาของทุกประเทศทั่วโลกที่มีความขัดแย้ง แต่จากการประเมินสถานการณ์ในขณะนี้ เชื่อว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงขึ้นก่อน ถึงจะสามารถเกิดการเจรจาได้ ซึ่งเป็นหนทางที่ทุกคนเห็นว่าจะไม่ควรเกิดขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วจะมีแต่ความสูญเสียของทุกฝ่าย ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus